ยิ่งชิมยิ่งอร่อย ยิ่งชิมยิ่งอร่อย ทั้งในกรุงเทพทั่วไป อาหารไทยๆชื่นใจนักหนา บนบกในน้ำก็มาแวะสักการะทำบุญสุนทาน ยิ่งชิมก็ยิ่งอร่อยชิม
มาวัดแขกทั้งทีนะคุณผู้ชมก่อนกลับไม่ซื้อขนมปังเขาว่ามาไม่ถึงมีร้านนี้ดังมากเลย สวัสดีค่ะ ซื้อขนมปังสังขยา สังขยากล่องหนึ่ง แล้วก็ แฮมหยองกล่องหนึ่ง ทำไมถึงบอกคุณผู้ชมว่ามาที่นี่แล้วต้องมากินขนมปังสังขยา ต้นตำรับ ขายตั้งแต่เรายังเป็นเด็กนะ นี่ไส้เต็มเลย นี่ดูสินี่ อร่อยมาก สังขยาเยอะๆคุณผู้ชมดูสินี่ เนี่ย ไส้ตุ่มเลย ขนมปังนุ่มๆอายจังเลยกินอะไรต่อหน้าคุณผู้ชม ต้องระมัดระวัง คำใหญ่มากอายเขานะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมครับฝั่งตรงข้ามกับวัดแขกเนี่ยเดินเข้ามาในซอยนี้ประมาณ50 เมตรเขาบอกมีก๋วยจั๊บน้ำข้นอร่อยอร่อยอยู่ร้านหนึ่งแล้วก็มีข้าวขาหมูด้วยขายมา50 กว่าปีแล้วนะตั้งแต่รุ่นเตี่ยจนกระทั่งมาถึงรุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานไปชิมกันดีกว่านะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มายืนอยู่ที่หน้าร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นวัดแขกเจ้าเก่าร้านนี้ดังมากนะคุณผู้ชมสวัสดีเท่าแก่เนี้ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะขายดีไหม
อาจารย์สวัสดีค่ะ ก็เรื่อยๆดีค่ะ
หรอ กินกันมาตั้ง10 กว่าปีจะ20 ปีแล้วนะเนี่ยใช่ไหม
ค่ะรู้จักค่ะ
นี่ทำไมก๋วยจั๊บน้ำข้นร้านเราถึงขายดีขายดีล่ะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะมีสูตรพิเศษค่ะ
หรอพิเศษยังไงอะอยากรู้จังเลย
เครื่องปรุงของต้องใช้ตุ๋นยาจีนอะไรพวกนี้
อ๋อต้องใส่เครื่อง
ค่ะ
ตุ๋นยาจีนเอาไม่ใช่ใส่ผงพะโล้ธรรมดาเหรอ
อ๋อไม่เลยค่ะนู่นมันคนอีกรสหนึ่ง
เหรอ อุ้ยตายเพิ่งทราบนะคุณผู้ชมต้องใส่เครื่องตุ๋นยาจีนด้วยแต่ที่เราอยากจะรู้ทำไมเครื่องในที่นี่ไม่มีกลิ่นเหม็นๆเลยอ่ะ
ค่ะ อ๋อต้องทำสะอาดนะคะต้องค่ะต้องมาล้างมาลวกอะไรต้องทำ
ทำสะอาดเหรอ ใส่อะไรบ้างอะไรเอาทำมาสักชามหนึ่งได้ไหมเอาพิเศษเลยนะไอ้ที่หั่นอยู่นี่อะไรอ่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ มีกระเพาะหมูมีหมูกรอบ
กระเพาะหมูตือเต๋า กระเพาะหมูทำไมไม่ขมเลยอ่ะ
จ้ะเพราะล้างอย่างสะอาดนะคะอาจารย์ค่ะ
ล้างเองเหรอ หมูกรอบ
หมูกรอบ
โอ้หมูกรอบที่นี่ก็ไม่มันนะมีแต่แบบเนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ย
ค่ะ
สับสักเขียงแหว่งเชียวตอนนี้เราก็จะเริ่มด้วยการตักก๋วยจั๊บ ใส่ลงในชาม โอเคค่ะเราไม่เน้นเส้นเยอะ โอเคได้ก๋วยจั๊บแล้วก็ใส่ไข่
ไข่ กระเพาะ
กระเพาะ
หมูกรอบ
หมูกรอบ
หัวไส้
ไส้
หัวใจ
หัวใจ
ลิ้นค่ะ
ลิ้น เลือด หนังหมู เต้าหู้
ค่ะ
อุ้ยตายแล้วครบเลยกระเทียมเจียว ต้นหอม พริกไทย แล้วก็น้ำ ต้มเครื่องยาจีน ตายแล้วน่ากินมากเลยเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ ค่ะ
อาช้อนคันหนึ่ง ในที่สุดก๋วยจั๊บที่ชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในประเทศไทยก็อยู่ในมือเราแล้วไปชิมด้วยกันนะครับ เอาล่ะพร้อมรับประทานแล้วคุณผู้ชม กลิ่นหอมมากเลย ชิมของเขาซะก่อน ดังไปนิดนึง ตายไม่ต้องเติมอะไรเลย เดี๋ยวนี้หาก๋วยจั๊บน้ำข้นอร่อยอร่อยยากนะ บางเจ้าเขาทำเค็มเกินไป นี่ไม่เค็มว้ายขาหมู อร่อยมากเลย งานเนี้ยเขาไม่ได้ดังแค่ก๋วยจั๊บนะ ขาหมูเขามีชื่อเสียงโด่งดังมากเลย อย่าคิดเยอะคุณผู้ชมวันที่เรามีความสุขกินได้เราก็กินนะ ไป หนังมันแผลบเลยนะเนี่ยจะดีเหรอ พริกขี้หนูตามเข้าไปสักครึ่งเม็ด ครบสูตรเลย คากิ ผักดองพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียม สวรรค์บนดิน อุ้ยตายเสื้อผ้าสวย
น่ารักมาเนี่ยมาถึงซอยละลายซับแล้ว
อันนี้น่ารักมากเลย เป็นสไปเดอร์แมน
วันนี้ได้ละลายแน่เลย
ละลายแน่เลย
ไม่
ชื่อเขาบอกซอยละลายซับมันไม่ได้หมายความว่าเงินทองจะมาหายที่นี่แต่มาช้อปปิ้งเพลินจนกระทั่งเงินมันหมดกระเป๋าไม่รู้ตัวนะคุณผู้ชม แล้วของที่ซอยละลายซับนะเขาไม่แพงหรอกไม่แพงใช่ไหมคะ แพงไหม ไม่แพงเห็นไหมซื้อจนเพลินเงินหมดกระเป๋าเลยนะ นี่กระโปรงเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขากำลังฮิตมากเลยเนาะ ตายตายบานเชียว ไซส์ไหนก็ใส่ได้มันยืดใช่ไหมไซส์ฉันก็ใส่ได้เหรอ โอ้ตายแล้วจะดีเหรอ โอ้ตายแล้วโอเคนะคะสวยไหมคะสวยไหม
แต่หนูว่าสีแดงสวย
สีแดงสวยกว่าเหรอพี่ออกตังค์ให้ฉันสิ
ยิ่งชิมยิ่งอร่อย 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 ยิ่งชิมยิ่งอร่อยใหญ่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 
โอ้ใช่ก็บอกถ้าจะให้อร่อยต้องแป้งต้องไม่หนาจนเกินไปใช่ป่ะเหรอ ไม่ต้องเอาไปทอดให้เหลืองๆเลยใช่ไหมเหรอกินนุ่มๆอย่างเงี้ยเนาะ
ทานได้เลยค่ะ
ได้แต่ซีอิ๊วนี่ก็ต้องปรุงรสไหมคะ
แซ่บแซ่บเลยค่ะ
ตายแล้วหอมเหมือนจิ๊กโฉวหน่อยๆนะคุณผู้ชมดมไหม อุ้ยตายใครๆก็มาซื้อแต่ทอดมันร้านนี้ ถุงละ40 บาท50 บาทนี่คือยังไงคะ
1 โล
100 ชิ้นอ๋อนับ100 ชิ้น100 ชิ้น300 บาทอ๋อชิ้นละ3 บาทนะครับอ๋อขายชิ้นละ3 บาท ทำไมทอดมันของพี่สีมันไม่แดงเหมือนชาวบ้านก็แดงแป๊กเนี่ยดูมันก้อนขาวๆอ๋อธรรมชาติเราไม่ได้ใส่น้ำพริกแกงเหรอ เหรออุ้ตายแล้วเวลาทอดออกมาสีเขาสวยเนาะคุณซื้อประจำเลยเหรอคะ
ไม่แล้วค่ะเพิ่งมา
เพิ่งมาเหรอคะนี่ฉันก็เพิ่งมานะก็บอกว่ามาละลายซับต้องมากินทอดมันฉันก็เลยรีบมาทอดมัน ค่ะอ่ะของใครคะของคุณเหรอคะตังให้ยังอ่ะอ๋อให้แล้วเหรอ
ยิ่งชิมยิ่งอร่อย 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 ยิ่งชิมยิ่งอร่อยใหญ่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  ยิ่งชิมก็ยิ่งอร่อยมาชิมบ่อยๆชิมโน่นชิมนั่น เที่ยวไปชิมไปทุกวันอาหารคาวหวานแปลกหูแปลก
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com